ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
พี่ครับเอาเครื่องดื่มคอมมานโด1 ขวดครับ
โอ้ยสวัสดีครับวันนี้ไปทำข่าวที่ไหนมาบ้างครับ
ก็ไปทำข่าวที่วงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่สะพานใหม่สะพานเหลืองดอนเมืองเกียรติกาย
โอ้โห ไปหลายที่นี่เนี่ย
อันนี้มุกครับ
อันนี้มุกเหรอครับ
ครับผม
นึกว่าเปลือกหอย <laughs> พี่ทำไมพี่ชอบดื่มเครื่องดื่มคอมมานโดครับ
เฮ้เพราะเครื่องดื่มคอมมานโดเนี่ยสนับสนุนทุกคนที่ทำดีเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนับสนุนเขาครับ
โอ้นี่แฟนตัวยงคอมมานโดเลยนะเนี่ย
ครับพี่
สุดยอดพี่
นี่ผมยังรู้เลยนะในเครื่องดื่มคอมมานโดเนี่ยมีส่วนผสมไลซีนและทอรีนด้วย
โอ้โหพี่แล้วมีวิตามิน B6 และ B12 ด้วยนะมีประโยชน์ต่อร่างกายและอร่อยอีกด้วยนะครับ
เฮ้อย่างนี้ต้องทุ่มให้สุดไม่หยุดทำดีต่อใจจัดมาเลย
แน่นอนครับและอย่าลืมนะพี่นะผมจะบอกอะไรอีกอย่างนะฮะเครื่องดื่มคอมมานโดนี่ขายที่เซเว่นและมินิบิ๊กซีด้วยนะครับ
โอ้โห สุดยอด
พี่ ช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วยครับมีเรื่องครับพี่นี่ผมงงมากเลยอยู่เฉยๆเลยผมก็ไปเงี้ยปั๊บปั๊บอยู่ดีๆมีเรื่องกับพวกนักเลงพี่
เอ้ยน้องครับเดี๋ยวนะครับสภาพน้องเนี่ยไม่น่าจะมีเรื่อง น่าจะมีเลือดติดมาด้วยครับ
โอ้โห
นี่สภาพอย่างเงี้ยโดนจิ๊กโก๋ไล่ตีมาใช่ไหม
ใช่พี่
นี่พี่บอกได้เลยนะน้องไม่ต้องกลัวพี่ช่วยน้องได้พี่เนี่ยไม่อยากจะคุย
โอ้ยผมก็ไม่อยากฟังพี่
ฟังหน่อยสิพี่จะได้ช่วยน้องได้
งั้นพี่คุยเลยพี่
เมื่อ2 วันก่อนพี่ยืนทำข่าวอยู่กลางตลาด
ครับ
วัยรุ่นจิ๊กโก๋10 กว่าคนวิ่งมาแล้วตะโกนถามว่าเฮ้ยเปรี้ยวนักเหรอ
โอ้ย
พี่นี่ควักมีดขึ้นมาปาดเลย
ปาดคอพวกนักเลง
ปาดมะม่วงแจกให้พวกมันชิม
โอ้
พอมันก้มหยิบมะม่วงเท่านั้นแหละพี่นี่ปาเลย
ปาระเบิด
ปลาหวานไหมครับ จิ้มแก้เปรี้ยว
ผมขอตัวดีกว่าพี่
ไปไหน
ซื้อคอมโมโดดีกว่าคุยกับพี่ไร้สาระ
เฮ้ยถ้าอยากจะกินมะม่วงบอกนะ
เฮ้ยพี่
พี่ขายอยู่
ขายไงพี่
เอาเงินมาแล้วเอาของไปแค่นั้นแหละ เอามา10 บาท
ไม่อยากคุยกับใครแล้วเนี่ย
มาเลยมาเถอะแล้วเปิดเอาเองเลยเย็น
โอ้ครับ